มากเลย เราได้เจอกันอีกครั้ง
โอ้โห
และพ่อแม่เองพ่อแม่เองสบายดีไหม
ทุกคนนะ
สบายดี
อืม และ
ทำไมคุ้นๆผมจังเลยอะ
และเองและอยู่ที่ไหนกัน
ข้าก็อยู่ในเมืองของข้านี่แหละ
เหมือนท่านชายไอ้นะ
ข้าเอาของมาให้เองแหละ
องค์ศรีมหาชัยนะ
ข้าไม่รู้ว่าเองชอบไหม
คุ้นๆเลยนะพี่ๆแต่ช่างมันเถอะพี่ๆไม่เป็นไร ก็ครับสวัสดีพี่พี่
สวัสดี
FC ทุกท่าน
PFC ใช่
ท่านนะอ่าพี่ผมมีอะไร
เมื่อคืนเขาข้าฝันว่ามีเพื่อน เพื่อนข้าสมัยเด็กๆ เขามาหาข้า ข้าไม่รู้ว่าเขาจะมาจริงไหม ข้าก็ลองมาที่ในความฝันข้า
อ๋อ ก็คือว่าเหมือนว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่ผมเนี่ยจะฝันถึงเพื่อนในวัยเด็ก
ใช่
ว่ามาหาพี่พรหม
ใช่
มาที่นี่เขาบอกใช่ไหม
ใช่ที่นี่
สถานที่นี้
ในความฝันมันที่นี่ข้าไม่รู้ว่าเขาจะมาไหม
ก็พี่ผม
มันแยกทางกันตอนตอนเด็กๆประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อคือแยกแยกทางกันกับเพื่อนใช่ไหม
ใช่ ตอนนั้นมันมีโรคโรคมีโรคมาเยอะมาก เราก็ต้องแยกย้ายออกจากหมู่บ้านแยกแยกกันไป
โล อ๋อ ก็คือไม่ได้เจอกันตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ใช่
แต่ก็ยังพอจำเขาได้ใช่ไหม
ข้าจำได้ข้าไม่รู้ว่าเขาจำข้าได้ไหม ใช่
เขาเขาเขาชื่ออะไรนะที่
ท่านปู่เขาตั้งไว้ชื่อชิน
ชิน
ใช่ตอนเด็ก
อ๋อ ก็พี่ๆนะ เหมือนว่าพี่ผมเนี่ยจะฝันถึงเพื่อนในวัยเด็กนะแบบมาหานะ
ๆใช่
ก็ได้มีชื่อว่าชินนะ ก็คือได้แยกทางกันตั้งแต่เด็กๆนะ ผ่านประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ใช่ ประมาณ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผม
ยี่สิบกว่าปีใช่ใช่
ก็ตอนนี้ก็เหมือนว่าพี่ผมเนี่ยได้ฝันถึงว่าเพื่อนเนี่ยมาหานะ ได้มานัดพบไว้ตรงนี้นะครับ
ใช่
ไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมพี่ๆเอาอย่างนี้นะ
เจอเขาไหมข้าก็ คิดถึงเขามากเลยนะ ไม่รู้ว่าข้าจะเจอเขาไหม ใช่
เอาอย่างนี้นะพี่ๆใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ผมนะ
กดแชร์ ใช่
เพื่อมาดูเพื่อนในวัยเด็กนะ
และ วันนี้ก็ วันนี้ก็น้องพิมพ์เขาไปธุระเขาไม่มาให้ข้ามา
อ่า ใช่พี่ผมก็ได้ซื้อของฝากด้วยนะ
ข้าซื้อของมาจากพวกข้าจะลอง
เป็นมาม่านะ
มาม่า
เดี๋ยวไปต้ม
ต้องให้เขากิน ไม่รู้ว่าเขาจะกินไหม
ไม่รู้ว่าจะมาไหมอะ แล้วจะเจอไหมพี่พี่ๆเอางี้พี่พี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูเลยว่าเขาไหมเขามาไหมไปเลย
ใช่ใช่ ไปดีกว่า
ไปงั้นเถอะก็เอาแล้วนะพี่พี่ๆนะเหมือนว่าพี่ผมเนี่ยที่ฝันถึง
ที่ฝันว่าที่นี่ใช่
ก็เป็นสถานที่นี่นะ
ข้าไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมน้องหลงต้องลอง
แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไป
ก็เหมือนว่าพี่ผมเนี่ยจะฝันถึง
ข้าก็คิดถึงเขา
ว่าพี่ผมเนี่ยได้ชวนให้ผมมาแต่เช้า
มากนะ ข้าเจอก็ดีใจมากแหละ ข้าไม่รู้ว่าเขาจะเจอเขาไหม
แต่ที่ผมบอกว่าได้แยกออกจากกันเนี่ยตั้งแต่เด็กๆนะมันมีโรคเรื่องนี้มันมีโรคระบาดเข้ามาเลยต้องแยกทางกันตั้งแต่เด็กๆไม่ได้เจอกัน
ใช่
และผ่านมา 20 กว่าปีแล้ว แล้วเหมือนว่าพี่ผมเนี่ยจะฝันถึงว่ามาเจอกันตรงนี้ตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าจะเจอกันไหม
ข้าฝันเจอแถวนี้แหละ ในในความฝันข้าน้องหลง ตอนนั้นเด็กท่านปู่เขาตั้งชื่อให้ข้ากับเขาและท่านชาย
อ๋อคืออยู่กันสามคนใช่ไหม
ใช่เราชอบเล่นกันสามคนมากกว่า
อ๋อก็เหมือนว่าตอนเด็กๆเนี่ยเป็นเพื่อนกันทั้งหมดสามคน ก็เหมือนว่าจะมี
ท่านชายกับข้าชอบแกล้งเขา ตอนเด็กเล่นกันใช่
เขา เขาตัวเล็กแล้วว่าไง
เขาเขาตัวเล็กกว่าเรา
อืมไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมนะที่ถ้าเจอนี่คือว่าถือว่าโชคดีมากแล้วก็ฟุกมากๆเลยนะพี่เพราะมันผ่านมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วอืมพี่
ใช่นั่นไหมชิน
ฮะ
ชิน ชิน
ทุกคนเฮ้ย
เหมือนชินเลยน้องหลง
ชินแล้วครับ
ใช่ เขา
ลองลองลองไปหาเขา
เขาเดินอย่างเงี้ยแหละ
ลองไปหาเขาไหมครับอุ้ยทุกคน
ชิน
ใช่ไหมอะพี่พี่เหมือนเขาจะเดินมาแล้วนะอืมใช่ไหม
จำข้าได้ไหมข้าชื่อผมไง
ข้าจำได้
มาพี่ผมเดี๋ยวผมถือกล้องให้
เจ้ามาแล้วหรือ
พี่พี่ผมอยาก
ใช่ชินไหม
นั่นน่าจะใช่นะ
ใช่สิ ข้าไงจำข้าไม่ได้เหรอ ตอนเด็กข้ากับเองชอบเล่นกันไงดีใจเองมากเลย เราได้เจอกันอีกครั้ง
โอ้
และพ่อแม่เองพ่อแม่เองสบายดีไหม
ทุกคนนะ
สบายดี
อืม และ
ทำไมคุ้นๆผมจังเลยอะ
และเองและอยู่ที่ไหนกัน
ข้าก็อยู่ในเมืองของข้านี่แหละ
เหมือนท่านชายไอ้นะ
ข้าเอาของมาให้เองแหละ
องค์ศรีมหาชัยนะ
ข้าไม่รู้ว่าเองชอบไหม
คุ้นๆเลยนะพี่พี่ แต่ช่างมันเถอะพี่พี่ไม่เป็นไร
ไปดีปะ
ไปไปเดี๋ยวเราไปทำ
เรา ทำอะไรให้เองกินดีกว่า
ก็พี่ๆนะ
และเอง
คือไม่น่าเชื่อเลยนะพี่ๆมัน
และชินมานี่ชินมาเก็บผักเหรอ
ฟุกมาก
ที่ออกมาจากเมืองบ้านเมือง อืม
ๆ คือเนี่ยมันฟุกมากๆเลยนะครับ ไม่เชื่อว่าจะได้เจอจริงนะพี่
ข้าก็มาดูโลกมนุษย์ด้วย
อ๋อ
ๆ ก็คือว่าเหมือนว่าพี่ผมเนี่ยได้ฝันถึงเมื่อคืนนะ
ข้าฝันเองไง ตอนเมื่อคืนก็ฝันว่าเองมาที่นี่ข้าก็ลองมาดูว่าจะเจอจริงไหม
โอ้ทุกคน
ข้าดีใจนะที่เจอเองอีกครั้ง
ไม่น่าเชื่อนะพี่พี่
ข้าคิดว่าเอง เองไม่อยู่แล้ว ตั้งแต่มีโรคภัยแรงจากที่บ้านที่แยกเราแยกย้ายกันไง
ใช่ ใช่
น้องหลงเราทำอะไรให้กินกินแถวนี้เนาะ
ใช่ครับ ได้ได้ได้
ได้ได้
เราลองหาที่หาทางดูข้างหน้า
ตรงนี้ก็ได้น้องหลง
อ่าพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะหาตั้งกล้องแล้วก็จะต้มมาม่าให้เพื่อนของพี่พรมนะครับผม ก็เอาแล้วนะพี่ๆนะตอนนี้นะพี่พรม
ควันเยอะมากเลยนะ
ก็ได้ก่อไฟติดแล้วนะครับ
เดี๋ยวข้าทำให้กินนะท่านท่านชิน
ว่า
เองเคยกินไหม
ข้าไม่เคยกิน
ข้าตั้งใจทำให้เองกินเลย
อืม
ข้าคิดว่าเองมา แป๊บนึง
ก็ทุกคนครับ
ที่บ้านเมืองของข้าไม่มีของแบบนี้เลย
อืม
ก็ทุกคนนะผมเนี่ยก็รู้สึกดีใจแทนพี่ผมด้วยนะครับผม ที่ความฝันของพี่ผมเนี่ยได้เป็นจริงนะ
แล้วที่เจ้าทำมามันคืออะไรหรือ
เป็นมาม่า
คือมาม่าตอนแรกข้าก็ไม่เคยกินแหละ ข้าอยู่นานๆไป ข้าชินและอร่อยมากเลยนะ
อืม
ก็คือที่พี่ผมได้กินเนี่ยก็คือได้เจอพี่พิมพ์ด้วยครับ
จะเจอคนรักข้า
แล้วเจ้าไม่กลับไปเที่ยวบ้านเมืองเจ้าหรือ
พี่ผมเนี่ยเคยพาผมกลับนะ
ข้าก็กลับแหละ ข้ามีคนรักอยู่ที่นี่ไง ข้าก็
อืม
ไปไปกลับกลับ
พี่ผมเนี่ยได้เคยพาผมไป
ข้าดีใจเจ้าด้วยนะ
และเองไม่มีคนรักเหรอ
ข้าหรือ
ใช่
ยังหรอก
อืม ท่านชายก็มีคนรักแล้วนะ ท่านชิน
อืม
เนี่ยวันนี้เนี่ยพี่ผมก็ตั้งใจทำมาม่าให้ท่านชินกินเลยนะครับ
ข้าไม่รู้จริง ๆ เองจะออกมา จะเจอกันที่นี่
อืม
ก็คือความฝันของพี่ผมเนี่ยก็คือแม่นมากเลยนะครับพี่พี่ฝันว่าจะเจอเพื่อนในวัยเด็ก
แล้วเจ้าสบายดีไหม
ข้าสบายดี และเองอะสบายดีไหม
ข้าหรือสบายดีข้าอยู่ที่บ้านเมืองข้า
อืม ข้าก็อยากไปหาพ่อแม่เองมั่ง ตอนเด็กข้าข้าก็ชอบไปเล่นบ้านเองมากเลยนะท่านชิน
แต่พี่ผมชอบแกล้งเขาอะดิ
ใช่ข้าชอบแกล้งเขากับ
ท่านชาย
ท่านชาย เขาชอบร้องไห้ข้าแกล้ง แกะถ้าไปฟ้อง เขาเขาอะชอบชอบไปฟ้องท่าน
ท่านปู่อะ
ท่านปู่ใช่ ท่านปู่ก็ลงโทษข้ากับท่านชาย
ฮะ
แต่ข้าทำให้กินรอน้ำเดือดก่อนนะท่านชิน
ก็คือตอนนี้เนี่ยก็เหลือแต่แค่รอมาม่าสุกแล้วนะครับ
ใช่
นี่นะพี่
ลองลงเอามาดูสิ
นี่นะครับ ก็ใกล้จะเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ
ใช่
เดี๋ยวให้ท่านชินกับพี่ผมเนี่ยนั่งคุยเล่นกันก่อนเลย
อืมข้าดีใจนะที่ข้าเจอเองอีกครั้งข้าคิดว่าเองจะไม่อยู่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่มีโรคโรคระบาดมา จากที่บ้าน
ข้าก็ไม่ได้เจอเองมานานมากเลย
อืม
ก็ผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วใช่ไหม
ใช่ยี่ยี่สิบกว่าปีแล้วใช่
ก็คือแยกกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะพี่พี่ๆโอ้
ใช่ใช่ และแล้วพ่อแม่เองเขาแก่มากเลยนะตอนเนี้ย ตอนที่เราอยู่ตอนเด็กๆเขาอายุเยอะมากเลยนะ
ใช่ ใช่
ท่านชิน อืม
เอางี้พี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ย ไป
วันนี้ท่านชายเขาไม่อยู่เดี๋ยววันหลัง ท่านชายอยู่ เราเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตากันท่านชิน
โอ้น่าเสียดายมากเลยนะ ที่ท่านชายเนี่ย
ใช่เสียดายมากเลย
ที่ท่านชายเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยนะ
แล้วท่านชายไปไหนหรือ
ท่านชายเขาไม่อยู่หรอกเขาไม่ว่าง
อืม
โอ้ไม่งั้นนี่ได้เจอกันตั้งในเพื่อนในวัยเด็กนะสามคน
ใช่ใช่
คือน่าเสียดายมากที่ไม่มีท่านชายนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวท่านชายเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวข้าเจอท่านชายเดี๋ยวข้าบอกว่ามีเพื่อนสมัยเด็กมาหาข้าไม่บอกว่าเป็นเป็นเองให้เขาดีใจ ดีไหม
ดีเลยครับผม
ท่านพกดีไหมอืม
ผมว่าท่านชายนี่น่าจะอยากจะมา
ใช่
เลยนะครับผมถ้าท่านชายได้ยินแบบนี้ ก็คือทุกคนมันคือมันนานแล้วอะตั้งยี่สิบกว่าปีนะทุกคน
ข้าไม่รู้ว่าท่านชายจำจำจำเองได้ไหม
ท่านชินเลย
ใช่
เราก็ไม่ได้เจอกันนาน
อืม ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าจะเจอเอง จริง ๆ ในความฝัน
แล้วท่านชายสบายดีไหม
ท่านชายเขาสบายดี ท่านชายเขามีความรัก เขาก็อยู่กับความรักเขา คนรักเขา
ใช่
เขาก็กลับบ้านเหมือนกัน เขาก็กลับไปหาท่านปู่แหละ ไปไปกลับกลับเหมือนข้าแหละ รอน้ำเดือดก่อนแป๊บหนึ่งนะท่านชิน
เดี๋ยวเราเนี่ยก็น่าจะต้องรอให้น้ำเดือดนะพี่พี่แล้วก็
ข้าจบแบบนี้เจ้า
รอมาม่าสุกเดี๋ยวเราไปตอนที่มาม่าเดือดกันเลยนะพี่พี่นะ ก็เอาแล้วนะพี่พี่ตอนนี้ก็
วันนี้ข้า ตั้งใจทำให้เองเลยนะท่านชิน
ได้เดือดแล้วนะครับผมนี่กลิ่นหอมไหมครับ ท่านชิน
เดี๋ยวข้าตักให้นะท่านชิน
กลิ่นหอมดี ได้ได้ได้
นี่พี่เดี๋ยวผมเนี่ยตั้งกล้องเลยนะ
แล้วเองไม่อยากมี ไม่อยากมีคนรักเหรอท่านชิน
ข้าหรือ
ใช่
ตอนนี้ก็ยังไม่อยากมีเลย ข้านั้นยังไม่พร้อมนะ
อืม
เขาเหมือนเขายังไม่พร้อมนะ แล้วก็เขาก็ยังไม่อยากมีนะพี่ๆก็ดีแล้วที่ยังไม่พร้อม
ใช่ ตอนแรกข้าก็ไม่พร้อมหรอก ข้าดูใจกับน้อง Pim นานนะ จะ
อืม
จะข้าขอรักเขา อะท่านชิน ข้าให้เอง เองลองชิมดี อร่อยไหมก็ไม่รู้ น้องลองกินไหม
อ่าตักเลยนะครับนี่นะทุกคนนะท่านชินเนี่ย ก็จะทานนะครับ
ค่อยกินนะ มันร้อนชิน ที่บ้านเองมีไหมท่านชิน อย่างเงี้ย
อืมไม่มีแล้วครับท่านใจ มันไม่ได้เหมือนบ้านบ้านเราสัก
อืม
รสชาติเป็นไงครับผม
อืม
มันแปลกใช่ไหมครับ
อร่อยดีนะ
อืม
อืม กินเยอะๆเลยนะ ข้าตั้งใจทำให้เองเลยจริง
มันก็ มันก็น่าจะแปลกอยู่แล้วครับ เพราะมัน
อืม
ๆตอนแรกข้าก็ทำไม่เป็นหรอก น้องหลงกับน้อง Pim
ได้ไปเจอพี่พรหมนะครับ
เขาใช่ สอนข้าทำ
อืม
ข้าก็ดูเขาทำแหละ อืม อร่อยนะลองกินดิ กินข้าสิ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
เสียดายนะ ข้า เสียดายนะ ข้าไม่ได้พาท่านชัยมาด้วยเนาะน้อง
อืม
ใช่
หลงเนาะ
ใช่ครับเสียดายมากเลยครับ แล้วไม่แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าความฝันเนี่ยจะเป็นจริง
เราได้อยู่ อยู่ อยู่พร้อมๆกันใช่ เราได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากันสามคน ตอนเด็ก
เอางี้เดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยให้เขาทานกันก่อนเลยนะ เราจะไม่รบกวนเขานะพี่ๆนะ
อืม
ก็เอาแล้วนะพี่ๆตอนนี้เนี่ย ท่านสองคนก็จะกิน
ชิน อ้าวข้าให้เองกินน้ำ
ขอบใจเจ้ามาก
ข้าเปิดให้ อืม
นี่นะครับ ได้ทานกันเสร็จ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะช่วยพี่พรมเนี่ย
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวข้าเจออีกครั้ง เจอเองข้าเอาอะไรมาฝากเองนะเดี๋ยวข้ากินบ้าง
อ๋อต้องขอบใจเจ้ามากที่ทำให้ข้า
ไม่เป็นไร
ก็คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้
ข้าไม่รู้ว่าข้าจะเจอเองเองอีกไหม
อืมข้าก็มาเที่ยวโลกมนุษย์แบบไม่นานมาก
อืม
อ๋อคล้ายๆแบบมา
มาเป็นบางครั้ง
มาไม่ มา มานานไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวท่านปู่ข้าจะยาก
อ๋อ ท่านปู่ท่านย่าเขาจะดุ
อ๋อทำยาถูกถูกอืมได้เดี๋ยวมาเอาของมาเดี๋ยวข้าเก็บให้ชิน
มาก
เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะพี่ๆนะ เพราะว่าเราก็ได้ทำอะไรเสร็จแล้ว บิทึมทึเดี๋ยวพี่ผมเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยนะครับพี่
เจ้าจะกลับแล้วหรือ
ได้สิ ข้าจะกลับแล้วท่านชิน
อืมได้ครับ
เดี๋ยวข้าเจอกันใหม่นะคราวหน้าที่เราออกมาเจอกันอีกครั้ง
ได้ครับ
ไป
ข้าก็ต้องกลับเมืองข้าแล้ว
กลับกลับดีๆแหละโอเค
ก็ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะพี่ๆนะเพราะพี่ผมเนี่ยก็ความฝันเนี่ยก็เป็นจริงนะ
ไป ใช่ข้าก็ดีใจมากนะ
ที่ ได้มาเจอ
เสียดายนะ เสียดายข้า
ที่ไม่ได้พาท่านชายมา
พาท่านชายมาด้วยมมานั่งกินด้วยกัน
เพราะท่านชายก็ไม่ว่างเลย
ใช่สามคน
ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนครับ
ครับ
ความฝันของพี่ผมเนี่ยก็กลายเป็นจริงแล้วนะพี่ๆได้เจอเพื่อนในวัยเด็กผ่านมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ใคร ใช่ใช่ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์
ก็คือ
แล้วกดตะไคร้แล้วก็อย่าข้าม
โฆษณา
โฆษณาด้วยนะครับ
ไปพี่ๆงั้นเรากลับเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ใช่